หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม FC Mobile ต้องนี่เลย Cookie Land Shop เติมไวเติมปลอดภัย 100%แถมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถทักไปทางเพจหรือกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม FC Mobile นะ แล้วก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ Rewwy วันนี้ผมก็จะมารีวิว Thierry Henry นะครับ ในส่วนของกิจ TOTS นะ อันนี้ก็จะมาในตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับ ซึ่งตัว Winter เนี่ยจะมาในตำแหน่งของหน้าเป้า แต่ถามว่าตัวนี้กับ Winter ต่างกันไหม ผมรู้สึกว่าต่างกันตรงเรื่องสปีดปลายนะ คือตัวนี้สปีดต้นเนี่ยเร็วจี๊ดอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ว่าสปีดปลายเนี่ยสู้ Winter ไม่ได้นะ เราไปดูสรีระกันก่อนเลยดีกว่านะครับ 188 เซนติเมตร น้ำหนัก 83 กิโลกรัม เท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 ผมรู้สึกการจบสกอร์หรือว่าอะไรต่างๆอะเท้าขวาเนี่ยเหมาะมากกว่านะ แต่ว่าเท้าซ้ายเนี่ยมันก็ทำได้แหละ แต่ว่าอาจจะทำได้ไม่ดีเท่านะครับ แล้วก็เปิดบอลเท้าซ้ายเนี่ยถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ overall เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 109 แล้วก็ overall เม็ดส้มอยู่ที่ 114 นะครับก็ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 177 ถือว่าเร็วมากๆนะครับสำหรับสปีดต้นนะ แต่สปีดปลายเนี่ยผมรู้สึกว่าล่าสุดที่ผมเล่นมาเนี่ยเจอคาร์เลสปูโยในกิจของลาลิก้านะ รู้สึกว่ามันยังวิ่งตามตัวอองลีทันนะ ทั้งที่มันไม่ควรจะวิ่งตามทันนะ ผมก็เลยมองว่าความเร็วปลายของอองลีเนี่ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์ขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าถ้าเราเอามาสับกระชาก 4-5 องศา 90 องศาเอาไปยืนหน้าเป้าเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับ การยิง 154 ขวาเนี่ยหวังผลได้เลย ซ้ายนี่ก็ต้องกะดีๆนะครับ บางทีมันอาจจะข้ามคานบ้างหรือว่าชนคานบ้างนะครับ ก็คือมันไม่ได้แบบแม่นยำเท่าขวานะ การส่งอองลีเนี่ยส่งไม่ค่อยพลาดนะ แล้วก็สามารถเปิดบอลจากเท้าซ้ายได้ การเลี้ยงบอลอองลีเนี่ย skill การเลี้ยงต่างๆ ตอนเราเล่น skill เนี่ยให้อารมณ์เหมือนกาเรตเบลเลย ก็ทั้งสับทั้งตอกทั้งรูเล็ตอะไรพุ่งหมดเลยนะ fake open up ก็พุ่งนะครับ แล้วก็อองลีเนี่ยเป็นตัวที่เลี้ยงอนาล็อกติดเท้านะ คือความต่างของการเลี้ยงอนาล็อกกับ skill เนี่ยอองลีจะเห็นได้ชัดเลยว่าเลี้ยงอนาล็อกเนี่ยบอลจะติดเท้ามากกว่านะครับ ค่าพลังการป้องกันข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็ศักยภาพทางด้านร่างกายผมบอกเลยว่าอองลีเนี่ยเป็นตัวที่balance และค่าความแข็งแกร่งสูงกว่าปีกซ้ายทั่วๆไปนะ ตำแหน่งที่เล่นได้นะครับจะเป็นปีกซ้ายแล้วก็หน้าเป้านะ แต่ผมแนะนำว่าเอาไปเล่นหน้าเป้าเนี่ยรู้สึกว่ามันมีมิติในการเล่นเกมรุกมากกว่า แล้วก็มีโอกาสทำประตูมากกว่านะครับ stamina 4ดาวครึ่งแล้วก็ skill move เนี่ย4ดาวนะ การอัพ skill นะครับจะอัพสายฟ้า 3 แล้วก็เลี้ยงบอล1กับรอมดอยสเตอร์หรือเคาน์เตอร์อีก1นะครับ เราไปดูค่าพลังภายในครับ ค่าพลังภายในเนี่ยจุดเด่นๆเลยก็คือสปีดใช่ไหมแต่เหมือนที่บอกไปครับ สปีดต้นเนี่ยจี๊ดมากๆ แต่สปีดปลายเนี่ยผมรู้สึกว่ายังมีหลายๆตัวที่ตามทันนะ แต่ถ้าเราเอาไปวิ่งหนีพวกเซนเตอร์แบ็ก CM CDM เนี่ยวิ่งหนีได้นะ การยิงก็ไม่ต้องห่วงครับ คือถ้าขวาเนี่ยหายแน่นอน แล้วก็การเลี้ยงบอลนะ อันนี้คือจุดเด่นอีกจุดเด่นหนึ่งเลยนะครับ คือการพลิกตัวอองลีเนี่ยค่อนข้างจะพลิ้วและตามมือมากๆนะ เป็นปีกซ้ายที่เราสามารถแบบเลี้ยงอนาล็อกตัดเข้าในยิงง่ายๆนะ ไม่จำเป็นต้องเล่น skill ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็โฟกัสที่ค่า balance กับ strength นะ คือมันค่อนข้างจะสมดุลกันมาก แล้วก็สูง 120 ซึ่งอันนี้ถือว่าสูงมากๆนะครับ คือถ้าโดนดึงโดนเบียดเนี่ย บางครั้งถ้าโดนจากพวกแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยมีโอกาสที่อองลีจะดื้อบอลแล้วไปได้นะ แล้วถามว่าโดนเซนเตอร์แบ็กเสียบเข้าสกัดบอลอะไรต่างๆเนี่ยอองลีมีลูกดื้อไหม ผมมองว่ามีครับ เนื่องจากว่าตัวมันไม่ค่อยล้มนะ ตัวมันแค่เซเซนะครับ การโหม่งบอลก็ถือว่าสูงในระดับของปีกซ้ายนะ เอาง่ายๆครับอองลีเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้หน้าเป้ามากกว่าปีกซ้ายด้วยซ้ำนะครับ เราไปดูพลังแฝงนะครับ skill ติดตัวเป็นรูเล็ตแล้วก็ยิงปั่นโค้งดี ลูกส่งเหนือชั้น ยิงเหนือชั้น แล้วก็long shot taker ยิงไกลนั่นเอง แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ ถือว่าอองลีเนี่ยเป็นตัวที่พลังแฝงยิงเนี่ยครบเครื่องมากๆ ถ้าใครชอบเล่นกองหน้าที่แบบสามารถจบได้ทุกรูปแบบเนี่ยผมแนะนำอองลีครับ มันติดอย่างเดียวคือเท้าซ้าย4นะ แล้วก็work rate นะครับจะเป็นบุกสูงตั้งรับปานกลางนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องราคากันนะสำหรับตัวที่แลกเปลี่ยนไม่ได้แล้วเราต้องไปซื้อจิ๊กซอว์1,500 ชิ้นมาแลกอะราคามันจะอยู่ประมาณ 6,600 ล้านนะครับ ส่วนเม็ดเท่าเนี่ยจะอยู่ประมาณ 10,000 ล้านนะ แล้วเม็ดส้มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11,000 ถึง 12,000 ล้านนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ
มาที่จุดเด่นแรกของอองลีนะครับผมรู้สึกว่าอองลีเนี่ยเป็นตัวที่ speed ต้นเนี่ยสูงใช่ไหมพอจังหวะที่เราส่งหน้ากรอบเขตโทษแล้วจังหวะที่ต้องไปแบบเองอีกนิดนึงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีกว่านะคือมันไม่จำเป็นต้องเซตบอลขนาดนั้นนะมันแค่แบบพาบอลไปข้างหน้าแล้วเราค่อยส่งให้อองลีแล้วก็กระชากหรือว่าจะทำอะไรก็ได้ เพื่อให้แบบหนีตัวประกบตัวท้ายใช่ปะซึ่งตัวประกบตัวท้ายเนี่ยไม่น่าจะ speed ทันอองลีแล้วเนื่องจากว่าอองลีเนี่ย speed สูงใช่ไหมล่ะครับแล้วอีกอย่างที่ขาดไปไม่ได้คือเรื่องการยิงอองลีเป็นตัวที่หาช่องดีมากๆครับ คือจังหวะที่เราพลิกเนี่ยสามารถยิงได้เลยหรือว่าไปต่ออีกนึงเราค่อยยิงก็ได้นะ แล้วที่ขาดไปไม่ได้เลยคืออองลีเนี่ยบอลติดเท้ามากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอนาล็อกหรือ skill นะ ความรู้สึกเราตอนเล่นหน้ากรอบเลยเนี่ยรู้สึกว่าเล่นมันเล่นง่ายมากๆ แต่อองลีติดอยู่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องเท้าซ้าย4นะ คือบางทีมันก็เหินนะครับ ต่อไปครับเรื่อง speed หรือสายสวนกลับนะ อองลีเนี่ยเป็นตัวที่ระเบิด speed ไวและ speed ปลายเนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆนะ เลยรู้สึกว่าตอนที่เราวิ่งสวนกลับหรือว่าต้องวิ่งยาวๆเนี่ยอองลีก็ไม่น่าเกลียดนะ ยิ่งสับ 4-5 องศา 90 องศาเนี่ยยิ่งเร็วกว่าสับแบบตรงอีกนะครับ แล้วก็ skill ต่ออองลีถามว่าดีไหมผมมองว่าตอนจังหวะเราวิ่งจริงๆอะผมแนะนำให้สับมากกว่านะ สับ 4-5 เนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดมากกว่าตอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบเต็มเกมนะ ผมมาในแผงของ 4-2-2-2 นะ ก็อองลียืนหน้าคู่กับโรนัลโดนะครับ ส่วนเขาจะมาเป็น 4-1-2-1-2 narrow นะ เป็นตอเรสคู่กับโยฮันครัฟนะครับ เราก็จะเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะ ก็มาที่โรนัลโดครับ เจอราร์ดมาที่เนเวตกลับมาที่เจอราร์ดแล้วก็โรดี้ครับ อองลีนะครับ ถ้าเราสังเกตจริงๆเนี่ย อองลีเนี่ยลายการวิ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่หน้าเป้าขนาดนั้นนะ อาจจะมีการออกข้างบ้างแล้วแต่จังหวะนะ เนื่องจากว่า ปกติทั่วไปของมันแล้วเป็นตัวปีกนะลายการวิ่งตัวปีกกับ ST เนี่ยต่างกันนะครับถ้า ST เนี่ยลายการวิ่งเนี่ยอาจจะอยู่แบบตรงกลางแต่ว่าถ้าเป็นปีกเนี่ยอาจจะมีฉีกซ้ายฉีกขวาบ้างนะแล้วแต่กรณีนะครับก็อยู่ที่อันครับมีตัววิ่งทำทางไปแล้วครับแต่ไม่มั่นใจใช่อองลีหรือเปล่าส่งมาให้วอลเกอร์ก่อนครับวอลเกอร์ตามมาที่โรนัลโดครับมั่นใจแล้วครับว่านั่นอองลีสวนกลับมานิดนึงล้ำหน้านะครับก็คิดว่าเป็นอะไรที่ไม่ล้ำเลยนะเพราะว่าผมให้มันกลับมาแต่สุดท้ายก็ล้ำนะครับเสียดายนิดนึงนะเป็นลูกตั้งเตะของทีมเขาครับ แต่ยังเตะแล้วนะ ตอนนี้ก็เปิดไหลมาเกินไปยาวเลยครับกองหน้าไม่อยู่สักตัวอองลีครับจังหวะนี้สับ 4-5 มีช่องนะแต่ไม่ไปครับวิ่งไปดื้อๆแล้วก็เฟคครับแต่ว่าโดนชนก่อนนะสังเกตไหมครับว่าอองลีเนี่ยค่าความแข็งแกร่งกับ balance สูงใช่ไหมพอจังหวะโดนชนเนี่ยไม่ล้มนะแต่เซนิดนึงนะครับถามว่ามีลูกดื้อเห็นไหมผมว่าแล้วแต่จังหวะมากกว่านะมาที่อองลีครับอองลีจังหวะนี้ยิงไซก้อยติดนิดๆแต่ไม่เข้าครับติดเซฟนะก็เหนียวเกินไปแล้วนะครับสำหรับลูกนี้นะเปิดโหม่งเข้ามาจังหวะนี้อองลีลงๆโขกจังหวะนี้ก็เป็นประตูนะอองลีเนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าที่สูงพอสูงเนี่ย AI มันก็จะจัดระเบียบให้อองลีอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับเพราะว่าบางตัวนะถ้าแบบว่าสูงประมาณ 180 ต้นๆเนี่ยจะไม่อยู่ในกรอบเขตโทษนะครับจะเป็นกองหลังแทนนะแต่ในกรณีที่เราโดนเตะมุมใช่ไหมครับอองลีจะอยู่ประมาณกลางสนามเลยนะไม่ค่อยลงมานะตอนนี้ก็มีการงงเกิดขึ้นครับมีตัวหาบอลไม่เจอนะแล้วเขาก็ตัดสินใจหวด power shot ไปเลยนะบุฟฟอนครับ มาที่วอลเกอร์ วอลเกอร์ไหลมาที่เจอราครับแล้วจะส่งมาให้มาร์ตินี่แต่ปลิ้นโยฮันคราฟนิดนึงครับ เนตเวดครับมาที่อองลีอีกแล้วอองลีส่งมาให้โรนลโดโรนลโดไหลมาที่โยฮันคราฟโยฮันคราฟติดในส่วนของเอสเซียนนะเอสเซียโอ้โหน้ำมันเข้าพลาดจังหวะนี้แต่เขาพลาดกว่านะครับไม่เป็นไรครับโรดี้ครับ โยฮันคราฟมาที่โรนลโดมาที่เจอราร์ดแล้วไหลมาที่อองลีอองลีทำไงจังหวะนี้อองลีหาตัวส่งออกข้างมาให้เน็ตเวดครับเน็ตเวดเลี้ยงอยู่อองลีวิ่งเพราะเราจะปั้นอองลีครับอองลีวิ่งไปไหนออกข้างไปแล้วนะครับเหมือนที่ผมบอกเลยว่าลายการวิ่งเนี่ยอาจจะไม่เหมือน ST นะโยฮันครับจังหวะนี้พยายามจะเลี้ยงจี้เข้ามารออองลีแต่โดนจิ้มบอลไปนะครับโยฮันครับเขาตอกแล้วจังหวะนี้ข้างล่างโล่งนะเป็นทุ่งเลยครับตอเลสวิ่งชิวโอ้โหน้ำมันโดนสกรีนขนาดนี้ทำไงก็ติดเซฟบุฟฟอนนะครับสงสัยวันนี้ผีน่าจะเข้านะสำหรับจุยจิบุฟฟอนนะปกติลูกแบบนี้ไม่ค่อยเซฟนะครับจบครึ่งแรกไปที่ 1-0 นะครับอองลีโหม่งจากลูก corner นะก็หายากอยู่นะสำหรับกองหน้าที่จะเข้าไปโหม่งอย่างนั้นถ้าไม่ใช่แบบพวกบาสเทนโรนัลโดตัวสูงๆนะครับก็จะมีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นนะแต่ต้องรอบอลตายก่อนนะตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนก็มีเขี่ยโยนแน่นอนนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำนะครับ ตอนนี้ครับมาที่เนตเวดเนตเวดหาอองลีครับแต่ลงมาให้โดก่อนส่งเกินนะเนี่ยอันนี้ผมจะส่งให้อองลีนะครับโยฮันครับ ครับหาตัวจ่ายครับโดครับโดยึกงักนี่ข้อเสียของการเปิดเลี้ยงกินตัวนะ มาที่โดอีกครั้งครับ โดส่งกลับมาให้โยฮันครับโยฮันครับหมุนหมุนโดมาที่โดโดมาที่เจอราเจอรามาที่อองลีแล้วก็หวดจังหวะนี้ครับ ยืน position สวยมากๆนะ ยืนแบบคิดสภาพแบบอิไซกี้เงี้ยยืนแบบลายเดียวกับกองหลังเลยแล้วค่อยออกตัวหรือว่าจะยืนลายเดียวกับกองหลังรอยิงนะก็จังหวะนี้จะมีการเคลียร์โยนเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าไม่แล้วนะครับเขารู้แล้วว่ามันใช้ไม่ได้ผลนะจังหวะนี้มีการลากมาริมเส้นครับน่าจะเปิดโหม่แน่นอนโอ้โหเปิดย้อยมาจังหวะนี้โดนหวดอย่างนี้คือเมื่อสักครู่อะผมใจหายแล้วแบบคิดว่าต้องโดนแน่ๆเพราะว่ามันโล่งมากแต่ว่าแบบโชคดีครับ AI เข้าข้างเราครับไม่เกี่ยวเลย คือเขาเก่งครับแต่ AI เข้าข้างผมไงมันก็เลยออกมาแบบเนี้ย มาที่อองลีครับ อองลีสับจังหวะนี้ครับอองลีจ่ายมาแต่ติดส่วนของไมคอนนะถามว่าอองลีจ่ายดีไหมเรามาพูดถึงเรื่องจ่ายดีกว่าคือเรื่องการจ่ายการส่งอองลีเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่น่าเกลียดเหมือนกองหน้าบางตัวนะที่แบบจ่ายแล้วรู้เลยว่ามันต้องเสียคือไอ้ตัวอองลีเนี่ยมันยังแบบจ่ายแล้วมีลุ้นอยู่นะว่าแบบมันยังไปได้พอด้วยความที่มันมาปีกเนี่ยมันเลยต้องส่งดีกว่าตัวหน้าเป้านะครับจังหวะนี้ลูกเตะ corner ครับมาเสาและอองลีหวดอย่างนี้สวยๆนะครับ volley แบบนี้ก็เป็นยังไงครับการหาช่องอองลีผมบอกเลยว่าเป็นตัว top tier เลยนะคือหาช่องเก่งพอๆกับตอเรสปีดนตรีเลยนะครับจังหวะนี้มีเคลียร์โยนไหมไม่โอ้โหยังไม่เลิกเคลียร์อีกนะตอนแรกคิดว่าเลิกเลยนะครับวอลเกอร์ครับ มาที่อองลีแต่โดนสกัดโดยซีดานครับซีดาน take ตัวสูงกว่านะชิโนล่าตัดสินใจหวด power shot แต่ติดบล็อกนะครับในส่วนของใครไม่รู้นะดูไม่ทันอองลีจังหวะนี้ครับโล่งๆจังหวะนี้สับก่อนเลยสับนี่สับไปสับอีกยกบอลมาให้ชิโนล่าตัวข้างล่างโล่งครับชิโนล่าทำไงจังหวะนี้ต้องไหลให้เพื่อนยิงแต่ไม่ครับเห็นแก่ตัวไม่โอ้ยทำไมผมไม่ส่งเนี่ยอันนี้คือข้อเสียผมเลยผมชอบแบบหวดหวดเอามันเนี้ยคือเอาชัวร์ไม่เอานะเอามันอย่างเดียวเลยเล่นเกมเนี้ย ตอนนี้เป็นเกมบุกสุดท้ายนะแต่โดนสกัดโดยเจอราครับอองลีหัวแดงแล้วนะก็เล่นประมาณ80นาทีได้เลยนะกว่าจะหัวแดงก็ถือว่านานนะเพราะว่าเราก็แบบไม่ได้เอาอองลีวิ่งน้อยๆนะครับก็วิ่งเยอะอยู่นะก็ตัดสินใจหัวนะครับติดเซฟนะก็เป็นลูก corner ก่อนจบเกมไปนะครับทดเวลา1นาทีผมว่าลูกนี้น่าจะโดนนะเนี่ยโอ้ ผมรู้สึกนะ เกมเนี้ยประตูผมเนี้ย น่าจะเข้าข้างผมแล้วคือบอลมันไม่เข้าประตูแล้วเนี่ยคือบอลมันแบบไหลออกประตูแล้วแล้วจังหวะเราโดน corner นะครับอองลีก็อยู่กลางสนามนะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Thierry Henry Team of the Season หรือ TOTS ของเรานั่นเองนะครับ ความเร็วเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ แต่ผมรู้สึกว่าบางจังหวะมันก็น่าเกลียดเกิน แบ็กซ้ายแบ็กขวาวิ่งตามทันได้ไง คืออองลีเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่speed เยอะมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะปัจจุบันนะ แล้วก็การยิงต่างๆเนี่ยสามารถยิงได้ดีมากๆ หาช่องดีมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเล่นจากทาง CM ด้านซ้ายปีกซ้ายหรืออย่างนี้ แต่ว่าหาช่องดีสุดจะเป็นหน้าเป้านะ คือตัวมันเนี่ยจะวิ่งไปหาช่องยิงมากกว่านะ แล้วก็อารมณ์คล้ายๆกับ บ๊อบบี้ชาลตันอ่ะคืออยู่ในจุดที่สามารถส่งยัดยิงได้เลย แต่ว่ากลายการส่งเนี่ยจะสวยกว่านะครับ การส่งบอลอองลีเนี่ยก็สามารถทำชิ่งกับเพื่อนได้เหมือนที่บอกไปเลย แล้วก็การเลี้ยงตัดในนะคืออองลีพลิ้วมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ และถ้าหากมีข้อดีข้อเสียเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะ ถ้าหากหาร้านเติมเกมที่เติมไวปลอดภัยแน่นอน 100% ต้องที่นี่เลย CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ